รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคงไม่สายเกินไปนะคะ ถ้าจะกล่าวคำว่าสวัสดีวันปีใหม่ค่ะ แน่นอนว่าเราเพิ่งจะผ่านพ้นปี 2564 มาได้เพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะหลายคนยังคงมีความสุขกับเทศกาลวันปีใหม่ และหลายคนยังคงเลือกที่จะเดินทางไปตามวัดต่างๆ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง ผ่านรายการของเราค่ะ รายการส่องธรรมที่จะนำเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพเวลานี้เรากำลังถ่ายทำอยู่บนศาลเจ้าพ่อทัพ เกี่ยวกับ การศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อทัพแล้วก็คือสถานที่ตรงนี้ไม่ใช่มีเฉพาะเจ้าพ่อทัพศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะครับมีองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกมีเทพทันใจมีศาลาไหว้พระเก้าวัดก็มีนะครับก็ขอเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องครับ มา ทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพก็ได้คือศาลเจ้าพ่อทัพมันเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็มีแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับที่ทำให้ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆนะครับคือพิธีกรต้องไปเรียนรู้จากประเทศจีนมาแล้วถึงมาทำอยู่ที่ประเทศไทยมิฉะนั้นมันถึงจะมีที่เดียวและแห่งเดียวของประเทศไทยฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าท่านมีปีชงนะครับปีนี้ปีชงปี64เนี่ยมีปีชงทั้งหมด4ปีด้วยกัน ปีแพะปีมะแม่นะครับ แล้วก็ ปีฉลูก็คือปีงัวแล้วก็มีปีมะโรงแล้วก็มีปีหมาถ้าท่านมี4 ปีเนี่ยท่านมาทำปีชงท่านมาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยแล้วท่านจะทราบดีว่าพอทำไปแล้วทำไมดวงชะตาของท่านจะผิดแปลกกับทุกๆครั้งแล้วก็ทำแล้วเนี่ยท่านจะ พิสูจน์ได้ว่าเอ๊ะทำไมทำ ปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยทำไมมันแปลกอย่างนี้จิตใจท่านจะผิดไปทันทีพอท่านเข้าพิธีทำปีชงแล้วเนี่ยท่านจะผิดไปทันทีนะครับจะไม่เหมือนเดิมนะจะไม่เหมือนเดิมมันจะผิดไปทันทีแล้วเดี๋ยวท่านจะทราบเองว่า มาทำดูทำแล้วท่านจะทราบว่ามาทำตามที่ผมได้กล่าวไปจริงหรือไม่นะครับว่าทำไม ประเทศไทยมีอยู่ที่เดียวแล้วทำไมเป็นแห่งแรกของประเทศไทยก็เพราะว่าท่านไม่ได้ศึกษาท่านไม่เคยไปทำท่านไม่เคยมาทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพนั่นเองท่านเคยทำแต่ที่อื่นแต่คิดว่าปีชงเนี่ยทำให้มันถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณเนี่ยมันจะต้องมาทำที่ถูกต้องนะครับมีพิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตามทุกขั้นตอนนะครับไม่ใช่ทำมาถึงท่านไปขอท่านไปซื้อกระดาษเงินกระดาษทองแล้วท่านก็ไปพูดเองเออเอง เพราะท่านไม่ได้ศึกษามาท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆนะครับมิฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องถ้าท่านมีปีชงตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ปีแพะปีมะแม่นะครับ แล้วก็ ปีฉลูก็คือปีงัวแล้วก็มีปีมะโรงแล้วก็มีปีหมาหมดนะครับ4 ปีนี้ท่านมีปีชงในปีนี้แล้วท่านจะมาทำเสริมดวงก็ได้ไม่ใช่ต้องว่าชงแล้วมาทำนะครับคือมาทำเสริมดวงเนี่ยก็เหมือนกับท่านไปถวายสังฆทานที่วัดนี่แหละมันก็มาทำปีชงจากเราดีๆทำให้มันดียิ่งขึ้นตอนนั้นเองนะครับทำให้เราสบายใจทำให้ดียิ่งขึ้นแล้วท่านถึงจะทราบดีว่าโอ้มาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพนี่มันแปลกจริงๆแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงท่านก็กรุณานะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับศาลเจ้าพ่อทัพไปด้วยนะครับไปบอกญาติพี่น้องว่า ต้องไปทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพถึงจะทราบว่าการทำปีชงของเมืองไทยจะไม่มีครับมีอยู่ที่เดียวที่ศาลเจ้าพ่อทัพแล้วท่านก็จะทราบดีท่านไปพูดได้ไปคุยได้ไป บอกใครก็ได้ว่าลองมาทำดูแล้วท่านจะทราบถ้าท่านไม่เคยมาท่านไม่ทราบหรอกครับก็คือขอให้ทุกท่าน มาณ ศาลเจ้าพ่อทัพคือผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพนะครับ ก็ ขอ อวยพรสวัสดีปีใหม่นะครับคือวันนี้เป็นวันที่ 9 ของมกราคมขึ้นปีใหม่ 2564 แล้วก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือมีเจ้าพ่อทัพองค์หลวงปู่ทวดที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่ตรงนี้จงประทานพรให้ท่านผู้ชม ที่ชมรายการส่องธรรมอยู่ณปัจจุบันจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความปรารถนามีสุขภาพจิตดีๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เฮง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 ตลอดปี 2564 ตลอดไปนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
เราว่าตามนะคะ แค่ไทยเสียขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวาย3 ครั้งเลยค่ะ เริ่มแขนวางด้านในเลยจ้า ยกผลไม้เลยค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆยกถวาย3 ครั้งเลยค่ะ เริ่มแขนวางด้านในเลยจ้า เงินทองและพวงมาลัยนะคะยกทั้งกระดาษแดงเลยค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ยกถวาย3 ครั้งเลยค่ะ วางที่เดิมเลยค่ะหยิบกระดาษสีชมพู เถิบใช้หลังเลยนะคะแล้วคุกเข่าอ่านเลยจ้ากระดาษสีชมพูอย่างเดียวนะคะ มีอ่าน
ที่ผมได้เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบก็พอคือว่าที่ผมว่าให้เป็นแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็มีอยู่แห่งเดียวที่ท่านต้องมาลงทะเบียนเนี่ยเวลานี้ท่านกำลังบอกไทยซวยเอียว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่มาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพเพื่อไปบอกเบื้องบนให้ไทยซวยเอียรับทราบว่าเรามาทำปีชงในวันนี้นะครับคือทุกท่านต้องเข้าใจอย่างนั้นนะครับ คืออันนี้เราไม่ใช่ไปทำเองนะครับ เราต้องไปบอกไทยโซเอียให้รับทราบ ท่านอ่านให้จบเลยตั้งแต่เริ่มไปถึงจบไปถึงสุดท้ายนะครับแล้วไทยโซเอียจะได้รับทราบเองว่าวันนี้คือท่าน อะไรมาทำปีชงณวันนี้
กระดาษสีชมพูทาบสีแดงอย่างนี้นะคะเอาไปนะคะ ของพี่ทำแดงพี่ปัดไปที่ตรงนี้นะคะอ่านชื่อนามสกุลของเขานะคะแล้วปัดอย่างนี้ของพี่นะจ๊ะ12 ครั้ง
ไม่ใช่จับขวางจับขวางทางนี้เขาจับตรงเขาจับ
ของ จับที่มือถนัดเลยจ้ะไม่เป็นไร เถิบถอยหลังอีกเด็กนะคะ ดูวิธีการปัดนะคะปัดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าให้โดนเสื้อผ้าหน้าผมเลยอย่างนี้นะคะ12 ครั้งปัดเลยค่ะ ปัดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้าย โรคภัยไข้เจ็บใดๆขจัดปัดเป่าออกไปให้หมดเลยค่ะ 12 ครั้ง ขอให้เทพท่านปกป้องคุ้มครองตลอดปีนะคะ เสร็จแล้ววางที่เดิมเลยจ้ายกกระทงทองขึ้นมานะคะ ยกกระทงทองขึ้นมาเลยค่ะ
นี่ทำแทนนะบัน
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
อ๋ออันนี้ทำแทน ตัด ความ
เอากระทงทองอย่างเดียวจ้ากระดาษแดงวางไว้ก่อนนะคะ ดูวิธีการทำนะคะเทพขายสุเอียขอโชคลาภเงินทอง3 ครั้งทำนี้นะคะ ทำเลยจ้า ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง วางที่กระดาษสีชมพูเลยค่ะ ยกลาผลไม้นะคะว่าตาม เทพขายสุเอียขอลาผลไม้ ขอให้ท่านปกป้องคุ้มครอง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆการงานเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองอยากได้อะไรขอเลยค่ะ
ท่านทุกท่านเป็นไงฮะสังเกตดูหรือเปล่าว่า ก่อนทำกับหลังทำเนี่ยจิตใจเราจะ ไม่เหมือนเดิมนะครับคือมันจะผิดไปทำให้จิตใจเรารู้สึกว่าสบายใจโล่งอกขึ้นมาทุกคน
เลยนะจ๊ะ
คือ
เอาผลไม้ไปทานกระดาษไปเผาด้านนอกกลับเข้ามาตีกลองทีละครั้งอย่างละ3 ครั้งนะคะ
เราเอากระดาษไปเผา
ขอให้วันดีปีใหม่นะคะโชคดีมีความสุขความเจริญทุกท่านนะคะ
ยังหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขในเทศกาลวันปีใหม่ค่ะตลอดทั้งเดือนนี้นะคะยังคงอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองอย่างไรก็ตามค่ะขอเป็นตัวแทนรายการส่องธรรมอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขเช่นเดิมนะคะรถมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ